ถ้าคุณอยากมีโชคดีอยากดวงดีขึ้น คุณต้องรู้จักกฎกฎนี้ครับ ใช่ครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากมีโชคที่ดีขึ้นเหมือนอย่างคนอื่นเขา หรือเห็นคนอื่นเขาดวงดีจังเลย โชคดีจังเลย ผมขอให้คุณลองเอากฎนี้ไปใช้ดูนะครับ กฎกฎนี้เป็นกฎทางจิตวิทยานะครับ เรียกว่ากฎ สิบเจ็ด วินาทีครับหมายความว่าถ้าคุณคิดอะไรก็ตามครับ หรือโฟกัสอะไรก็ตามครับ หรือให้ความสำคัญกับอะไรก็ตาม จะเกิดแรงสั่นสะเทือนบางอย่างครับ และจะดึงดูดสิ่งสิ่งนั้นครับ เข้ามาใกล้คุณมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าสมมุติครับ คุณเริ่มคิดลบนะครับ แล้วคุณเริ่มบกมุ่นอยู่กับเรื่องนั้นนานๆ เริ่มมีอารมณ์เสียเกี่ยวกับเรื่องนั้นนานๆครับ เป็นระยะเวลา สิบเจ็ด วินาทีแรกนะครับ มันก็จะเกิดแรงสั่นสะเทือนบางอย่างครับ มันก็จะดึงดูดสิ่งลบๆแบบนั้นแหละครับ เข้ามาหาคุณอยู่เรื่อยๆครับ ผมยกตัวอย่างอีกง่ายๆอีกอันนึงนะครับ เวลารถที่กำลังจะล่วงลงจากภูเขานะครับผม ถ้าเกิดสมมุติว่ารถอยู่บนยอดเขาแล้วกำลังจะตกลงอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไปหยุดมันตั้งแต่เนิ่นๆ เราจะสามารถหยุดรถนั้นได้ครับ แต่ถ้าเราปล่อยให้มันลากยาวลงมาแล้วเราไปหยุดที่ตีนเขา เราจะไม่สามารถหยุดรถคันนั้นได้ครับ ในทางกฎ สิบเจ็ด วินาทีก็เหมือนกันครับ ถ้าคุณเริ่มรู้ตัวครับว่าคุณเริ่มคิดลบ คุณเริ่มโฟกัสสิ่งลบๆ คุณเริ่มอารมณ์เสีย คุณเริ่มหงุดหงิดอะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณไม่สบายใจนะครับ แล้วถ้าคุณรู้ตัวเองภายใน สิบเจ็ด วินาทีครับ แล้วคุณรีบหยุดมันทันที มันจะเปรียบเสมือนกับการที่คุณเนี่ยเริ่มที่จะเบรกนะครับ รถที่อยู่บนยอดเขา เมื่อคุณสามารถเบรกมันได้ใช่ไหมครับ สิ่งลบๆ สิ่งร้ายๆ ก็จะไม่เกิดขึ้นกับตัวคุณ ตรงกันข้ามนะครับ ถ้าคุณยังปล่อยเลยอารมณ์ สิบเจ็ด วินาทีนั้น ให้มันลบต่อไปตลอดเวลา ให้คิดลบต่อไปตลอดเวลา ให้หงุดหงิดต่อไป จาก สิบเจ็ด วินาทีกลายเป็น สามสิบสี่ วินาที หรือจาก สามสิบสี่ วินาทีกลายเป็น ห้าสิบเอ็ด วินาที หกสิบแปด วินาทีอย่างนี้นะครับ แรงโน้มถ่วงมันจะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆครับ สิ่งที่คุณคิดลบ สิ่งที่คุณหงุดหงิดรำคาญใจ มันจะยิ่งเข้ามาใกล้หาคุณและทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆครับ เมื่อคุณรู้กว่า สิบเจ็ด วินาทีนี้นะครับ คุณจงสำรวจอารมณ์ตัวเองเอาไว้เลยนะครับ ถ้าเกิดคุณคิดลบเมื่อไหร่ คุณหงุดหงิด คุณรำคาญใจใครก็ได้ เรื่องไหนก็ได้เมื่อไหร่นะครับ ขอให้คุณรู้ตัวก่อนภายใน สิบเจ็ด วินาทีนะครับ แล้วคุณสลัดความคิดนั้นออกไปครับ แล้วคุณจะไม่เกิดเรื่องลบๆ จะไม่เกิดโชคร้าย จะไม่เกิดสิ่งที่ไม่ดีที่คุณไม่อยากให้เกิดขึ้นกับคุณครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับ กฎ สิบเจ็ด วินาทีนี้เนี่ยก็สามารถเป็นแรงบวกได้ด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าคุณโฟกัสอยู่กับอะไรนานๆ คุณให้ความสนใจ คุณคุ้นคิดแบบเข้มข้นกับเรื่องนั้นๆ ที่คุณอยากให้เกิด สิบเจ็ด วินาที มันจะมีโอกาสที่จะทำให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นได้จริงๆครับ และยิ่งถ้าคุณคิดกับมันนานๆเกิน สิบเจ็ด วินาที โอกาสที่คุณจะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการนั้นจะเริ่มเข้ามาขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นแรงสั่นสะเทือนครับ มันเป็นแรงโน้มถ่วงบางอย่างครับที่จะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามา ถ้าคุณรู้กฎ สิบเจ็ด วินาทีแล้ว จงเอาไปปรับใช้กับสิ่งที่คุณต้องการอยากให้มันเกิดครับ และเอาไปปรับใช้หรือหยุดคิดกับสิ่งที่คุณไม่ต้องการให้มันเกิดครับ แล้วชีวิตคุณจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาหาคุณด้วยกฎ สิบเจ็ด วินาทีนี้นะครับ เช่นกันครับถ้าคุณอยากขายดีนะครับ จงโฟกัส จงคิดถึงมันครับ คิดเรื่องเรื่องราวแต่ดี จินตนาการครับ ว่าคุณขายดีได้ ด้วยการหาวิชาความรู้แล้วก็ลงมือทำลงมือปฏิบัติหมกมุ่นอยู่กับมันครับ จาก สิบเจ็ด วินาทีเป็น สามสิบสี่ วินาที ห้าสิบเอ็ด วินาที หกสิบแปด วินาที แล้วคุณคิดต่อไปเรื่อยๆ นานๆครับ จินตนาการนะครับว่าคุณเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆทุกวันครับ ไม่ใช่คิดแบบว่าฉันจะทำยังไงปวดหัวอยู่กับมันแบบนี้นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะครับ มากกว่า สิบเจ็ด วินาทีเป็นเท่าๆไปเรื่อยๆนะครับ มันจะส่งแรงสั่นสะเทือนบางอย่างครับ แล้วมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ ลองเอาไปปรับใช้กับชีวิตคุณดูนะครับผม ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ กดติดตามเพจโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์เอาไว้นะครับ ทางช่อง YouTube ก็มีแล้วนะครับ ชื่อช่องโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์ ทาง ไอ จี ไลน์ แอด แล้วก็ TikTok ก็มีด้วยเช่นกันนะครับ กดติดตามเอาไว้นะครับ จะมีคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ ส่งตรงถึงมือถือคุณ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์